เหี้ยเค
ขับรถแม่งโคตรนิ่มเลย
คนเยอะแยะเราต้องปาขับรถคนเดียวด้วยเนี่ยไม่เข้าใจ
ไอ้เจมส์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  เจมส์เจมส์เจมส์ เข้าเท็ดดี้ดิเข้าเท็ดดี้ดิ
เหี้ย
ปล่อยเลยปล่อยปล่อย
ไอสัตว์เอ้ย
จะตีปลาอะไรกูวะว่าไงวะ โดบัฟกูหน่อยเพื่อน โดนปลาฆ่าตาย
เข้าพักก่อน
ไอสัตว์เอ้ย
โอ้ พอไอสัตว์เปลืองปั๊มเปลืองปลากูหมดไอ้เหี้ย
โหเฮียอะไรแล้วเนี่ย พอแล้วพอแล้วผมไปพาเพื่อนเวลอะ
เหลือตัวเดียวลุมตัวเดียวไอ้เหี้ย
วิ่งสด
อย่าแม่ปลาตายเลยล่ะ
เอ็กเหี้ย ของเอ็ก
ให้มันนึกเหิม
โอ้ย
เพื่อน
แม่งลืมบัฟของเบอร์ ฆ่าพระก่อน ก็ค่อยตาย
ตีหาตี
ไอสัตว์
พอแล้วป่ะ พอเถอะครับ
ไปเดี๋ยววะ
กูไม่รู้กูใช้เฮียอะไรไปบ้างหมดแล้วเนี่ย
ปั๊มกูเหลืออย่างละ 100อ่ะมึงว่าไงอ่ะ
หมดปลาเปิงยัง
โคตรเพิ่มปั๊มอะ
ยิกฮิวว่ากดมันดิ ยิกฮิวมัน
โอ้โห
อันนั้นไม่เหรออลิไม่เหรอ แต่อยู่ไหนเตีย
อยู่เมือง
เอาบูปะเนี่ย แนวหนึ่งเหรอเอ้ยเอาแครอท
เฮ้ยพี่ ในกิวใครเชื่อมตีได้บ้างวะ
นี่นั่นไงน่ะ
จะขึ้นเถอะไอ้สัตว์ หมดละ เปิม
เตีย
แป๊บนึงตัวหลุด